กรมพระนะสมเด็จ พระมหาสมณเจ้ากรมพระถ้าเป็นยศหรือพระยศให้ใส่แต่ให้ใส่อยู่ด้านหลังนะให้ใส่ตามข้อหนึ่งกาดอกจันข้อหนึ่งเป็นข้อที่ถูกต้องนะข้อหนึ่งเป็นข้อที่ถูกต้อง นะอ่ะ สามสิบสองครูไปเร็วนิดนึงนะเพราะอาจารย์เดี๋ยวไปกินเวลาคนอื่นนะสามสิบสอง สามสิบสามมีความตระหนักรู้ในเรื่องการพูดต้องตอบคนนี้ keyword ชัดมากต่อให้คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคนออกข้อสอบเนี่ยที่เขาออกข้อสอบเป็นก็จะช่วยเด็กด้วยนะก็จะมี keyword เที่ยงตรงนะเที่ยงตรงให้คุณนะข้อนี้แสดงคุณธรรมอ่ะช่วยดูอันนี้ไม่ต้องจดนะไม่ต้องจดแต่ว่า เวลาที่บอกว่าสัมฤทธิ์ผลในการพูดเนี่ยหนึ่งเราจะเช็คเรื่องคุณธรรมนะว่าคุณเที่ยงธรรมไหมคุณมีความรอบรู้ไหมคุณรับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูดไม่ได้พูดเสร็จแล้วสะบัดไปด่าเที่ยวด่าด่าด่าใครสะบัดตูดนิ่งหายไปเลยนะฮะหนีหนีไปแถวเขมรเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่ได้นะต้องมีคุณธรรมในการพูดนะฮะส่วนนั้นอื่นนั้นจะเป็นความแม่นยำความหนักแน่นเป็นเอกภาพอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นสามข้อนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมบางทีคุณจะเจอข้อสอบแบบนี้นะ อีกข้อหนึ่งขีดเส้น เอ่อดูนะ อ่านไล่นะ ดูนะว่าจะยิงอะไรเขาบอกว่าไม่อาจอนุมานได้ใช่ไหมยิง พิธีกรรมทำให้คนคนเกิดความรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันและช่วยให้สังคมอยู่ได้ ยิงไปที่ข้อสองเวลาที่ถามว่าไม่อาจอนุมานได้ ไม่อาจอนุมานได้ อีกสามข้อต้องยิง keyword กันได้เนาะอ่ะข้อที่หนึ่งยิงแล้วนะข้อที่สองยิงสามารถลดความวุ่นวายหรือความไม่สบายใจของมนุษย์ลงนะและแน่นอนทั้งหมดนี้การสวดอ้อนวอนก็แปลว่าคนเรานั้นเชื่อเหนือสิ่งธรรมชาตินะอ่ะจะหมดเวลาแล้วนะตอบข้อหนึ่งนะ ข้อต่อไปในช่วงเวลาที่รถไฟวิ่งผ่านนั้นเป็นช่วงเวลาบ่ายคล้อยนะคุณอ่านโจทย์แล้วใช่ไหมนะข้อนี้กล่าวไม่ถูกต้องแน่นอนไม่ได้บอกว่าเขามีอาชีพเป็นช่างภาพอิสระแต่เขาอาจจะมีความรู้เรื่องศิลปะได้ใช่ไหมมีข้อความบอกคุณใช่ไหมมีข้อความบอกคุณว่าโหยแสงอันนี้เป็นแสงที่ช่างภาพทุกคนใฝ่ฝันนะโอเคนะมันถ่ายมาแล้วมันจะภาพมันจะมีชีวิตชีวาดังนั้นเขาอาจเขาน่าจะมีความรู้เรื่องศิลปะพอสมควรนะแต่ไม่ได้บอกเขามีอาชีพเป็นช่างภาพข้อนี้แน่นอนเป็นบรรยายและพรรณนานะตอบสอง สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดไม่ได้ใช้อะไรข้อหนึ่ง สาม สี่มีข้อมูลให้คุณหมดเลย มีผู้ใช้บริการระบบนี้กำจัดปลวกนะมากกว่าหนึ่งล้านรายบอกสถิติผู้ใช้บริการชี้สรรพคุณกำจัดปลวกยกรังได้จริงนะได้รับรางวัลนะ Presidential Green อะไรวะอ่านว่าอะไร Green Chemistry Chance Award นะ สองพันนะก็อ้างรางวัลใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้นะตอบสองและข้อสามสิบแปด สังคมไทยมีการแข่งขันสูงทั้งเรื่องการเรียนการศึกษาในวัยเด็กอ่ะช่วยขีดเส้นสองคำนี้ในวัยเด็กและในวัยในผู้ใหญ่นะ เออมันเป็นสำนวนภาษาต่างประเทศนะไม่รู้ว่ามันแปลมาจากอะไรไม่รู้เดี๋ยวอาจารย์จันปริยาจะบอกนะฮะเดี๋ยวนี้เราจะได้ยินโรคตับอักเสบในเด็กโรคสมองฝ่อในสุนัขอะไรเงี้ยนะจะได้ยินบ่อยมากมีไหมว่าสุนัขสมองฝ่อช่างมันเถอะนะ <laughs> ก็ก็เอ่อในบวกนามเนี่ยนะจะได้ยินแบบนี้เยอะมากเลยซึ่งน่าจะมาจากสำนวนต่างแปลว่าสำนวนไทยไม่มีนะฮะสำนวนไทยไม่มีแต่ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเพราะว่าพอมันแปลศัพท์มาแล้วมันเลยต้องใช้นะโอเคนะอ่ะข้อต่อไป ความจริงอีกด้านหนึ่งต้องยอมรับว่าเด็กอาชีวะคือขุมทรัพย์มหาศาลของประเทศไทย ตีกันตายอยู่เนี่ยนะวันดีคืนดีก็ยิงกันเปรี้ยงเนี่ยนะอ่ะคนนี้มาเถียงว่าเฮ้ยความจริงอีกด้านหนึ่งขีดเส้นตรงสีแดงแล้วขีดเส้นตรงสีแดงตัวนี้นะ ข้อนี้ประเด็นโต้แย้งดูจากอะไรดูจากประโยคที่มีเนื้อความโต้แย้ง ตอบเด็กอาชีวะนะเป็นกลุ่มคนที่ไร้ไม่มีประโยชน์ต่อสังคมจริงหรือนะแสดงว่าคนทั้งสังคมอาจจะบอกว่าโอ้ยแสนจะไร้ประโยชน์นะแต่คนนี้มาบอกว่าเฮ้ยไม่นะมันอาจจะเป็นขุมทรัพย์มหาศาลก็ได้นะ ประโยคที่ขีดเส้นทั้งหมดนี้ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับประโยคแรกนั้นเลยนะดังนั้นตอบสาม สามสิบเก้า สี่สิบค่านิยมผิดผิดดูจากตัวไหน key มันบอกเรียบร้อยแล้วถ้าคุณทำข้อสอบแบบนี้แล้วคุณไม่ดู keyword คุณจะผิดมากๆเลยนะคุณจะเสียเสียเสียเวลานะให้ดูเลยว่าคุณห้ามตอบไอ้ตรงเด็กเหลือขอนะถูกมองเป็นเด็กเหลือขอ ข้อประโยคนี้มันเป็นผล ผลของการที่ถูกค่านิยมผิดผิดครอบงำก็เลยทำให้มองว่าเป็นเด็กเหลือขอแต่ไอ้ค่านิยมผิดๆนั้นคือประโยคนี้ที่ทำสีแดงไว้นะตอบสอง สี่สิบเอ็ดถามอีกอนุมานอะไรอันนี้ง่ายแน่นอนเปลี่ยนทัศนคติไม่ได้เรียกร้องความเห็นใจไม่ได้แก้ต่างให้ไม่ได้โน้มน้าวไม่รู้จะโน้มน้าวยังไงนะโน้มมากเดี๋ยวอาจจะโดนตีหัวนะฮะอ่ะต่อไปสี่ สี่สิบสอง ไม่มีหญิงสาวในบทบทกวีอากาดอกจันจงรู้ไว้ซะนี่เป็นกวีนิพนธ์ซีไรต์เล่มล่าสุดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพิ่งประกาศไปเมื่อเดือนกันยายนนะ ล่าสุดนี้เองนะเป็นความรู้รอบตัวที่คุณควรจะรู้นะอันนี้เป็นวรรณกรรมแบบเอ่อเป็นเรื่องของวรรณกรรมนะก็ถือว่าเป็นสมบัติของชาติเช่นเดียวกันบทนี้ทั้งหมดเป็นการเขียนแบบไหนอันนี้เป็นคำประกาศนะเป็นคำตัดมาจากคำประกาศกวีนิพนธ์ซีไรต์ไม่มีการวิเคราะห์ใดๆเลยใครตอบข้อที่มีวิเคราะห์ผิด วิเคราะห์แปลว่าแยกแยะ แยกออกมาพิจารณาแยกข้อมูลให้ละเอียดที่สุดนะ ตรงนี้ไม่มีการแยกเลยเป็นแต่ชี้จุดเด่น ตอบข้อ วิจารณ์และประเมินค่านะวิจารณ์และประเมินค่าประเมินค่าคือบอกว่ามีความลุ่มลึกนะ เข้าใจนะอ่ะต่อไปบอกว่าไม่อาจอนุมานได้อย่างไรนะตีความได้อย่างกว้างขวางคุณจะเห็นคำว่าขบคิด และคิดต่อนะเนื้อหาจะลงใจคุณจะเห็นคำว่าเนี่ยเพื่อการดำรงและการดำเนินชีวิตอย่างสันติสุขจะลงใจจะแปลว่ายกระดับจิตใจให้สูงขึ้นเนื้อหานั้นจะเกี่ยวข้องกับศิลปะเกี่ยวข้องกับ อะไรอะ ธรรมะนะที่ฟังแล้ว สบายใจนะไม่ใช่คำพูดด่ากันไปด่ากันมาไอ้นั้นไม่จะลงใจนะ อันนี้อย่างลุ่มลึกก็มีความลุ่มลึกดังนั้นข้อนี้ตอบสามไม่ได้บอกเลยนะว่ากวีเป็นคนที่มีมีความสามารถศิลปะหลายแขนงทั้งจิตรกรรมประติมากรรมไม่ได้พูดเลยนะตอบสาม สี่สิบสี่มีอะไรที่ไม่เข้าพวกเออระวังข้อสอบคุณมักจะเล่นแบบนี้เอาศัพท์อะไรมาจากไหนก็ไม่รู้ศัพท์วรรณคดีนะซึ่งแม้ว่ายุคนี้จะไปถึงไหนแล้วนะไม่มีใครสนใจศัพท์พวกนี้เลยแต่ขอโทษข้อสอบคุณก็ยังออกนะถ้าตราบใดที่คุณยังเป็นคนไทยคุณก็ควรจะรู้จักศัพท์นี้อย่างน้อยชุดที่หนึ่งเป็นศัพท์ทางด้านสถาปัตยกรรมเป็นส่วนประกอบของหน้าบันโบสถ์นะหน้าบันโบสถ์นะอ่ะชุดที่หนึ่งเป็นสถาปัตยกรรมชุดที่สามข้อสามเป็นเครื่องแต่งกายสนับเพลากางเกงนะฮะเอ่อชายไหวมันก็เป็นผ้าที่ปิดอยู่ตรงด้านข้างตรงหน้าแข้งนะส่วนจิรบาทนะเดี๋ยวเอ่อแปลว่าผ้าคาดเอวนะ เอ่อข้อสี่นะเป็นอาวุธหมดแสงตรงนี้ไม่ใช่แสงปกตินะแสงตรงนี้คือพระแสงแปลว่าดาบนะเป็นอาวุธ เจรบาทแปลว่าผ้าคาดเอวนะผ้าคาดเอวดังนั้นข้อนี้ตอบ <coughs> สองสัปปทน <coughs> สัพพทนเอ่อศัพท์ตัวนี้ฟังดูเหมือนไม่รู้ไม่รู้คืออะไรแต่คุณจะเห็นตลอดเลยนะคือร่มคันใหญ่ที่เวลาเจ้านายท่านเสด็จเนี่ยนะจะเห็นใช่ไหมมีร่มคันใหญ่ๆไม่ใช่ร่มกระจอกที่เมื่อกี้เธอได้ไปนะเอ้ยอันนั้นก็ไม่กระจอกนะอันนั้นก็ก็ไม่กระจอกใช่ไหมนะไม่ใช่ร่มแบบว่าที่เราใช้อยู่ชีวิตประจำวันนะเป็นร่มใหญ่ๆนะเออแล้วก็แล้วก็ไม่ใช่ร่มโค้กด้วยนะร่มโค้กก็ไม่เรียกสัปทนนะเป็นร่มแบบร่มแบบร่มผ้าที่มีระบายและคันยาวแบบว่าต้องมีการตกแต่งส่วนนางจรัญกับระเนียดเป็นเสานะเป็นชื่อเกี่ยวกับเสาเพราะฉะนั้นตอบสองนะ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า เอ่อมีความหมายเชิงเปรียบเทียบหมดเลยเชิงเปรียบเทียบคือความหมายอะไรนัยยะโดยนัยยะไม่ได้แปลตรงตัวนะตอบข้อหนึ่งนะช่วยขีดเส้นสามตัวนี้สี่ตัวนี้ฟักตัวสองหน้าสับขาหยิกเล็บนะฟักตัวสองหน้าสับขาหยิกเล็บสี่ตัวนี้เป็นความหมายโดยตรงนะ ฟักตัวมันก็แปลตามตัวนะคือก่อให้เกิดขึ้นนะแล้วก็ส่องหน้ามันก็ส่องหน้าจริงๆหยิกเล็บคือเอาเล็บนะหยิกลงไปในดินเหนียวทำให้เป็นเครื่องหมายนะไม่ต้องจดความหมายแต่ให้รู้ว่าเป็นความหมายโดยตรงสับขาเป็นคำที่ใช้ในกลุ่มที่เป็นวงที่เกี่ยวกับอะไรอะฟุตบอลใช่ไหมก็จะสับขาหลอกสับขาหลีกอะไรเงี้ยนะคราวนี้ <coughs> กินใจกัดฟันจูบปากปั่นหัวพวกนี้ความหมายโดยในทั้งสิ้นนะไม่มีใครบอกว่าปั่นหัวและตัดหัวใครลงไปในอะไรนะเครื่องปั่นผลไม้ปั่นปั่นปั่นแล้วหมดเนี้ยปั่นหัวนะบ้าไม่มีใครทำนะจูบปากจูบปากใช้ได้สองความหมายคือจูบจริงๆใช่ไหมอย่างเช่นนายประจักษ์จูบอะไร เวนิดาแล้วโดนอะไรพอจูบเสร็จปุ๊บโดนอะไรตบนะตามสูตรนะจูบปากจริงๆแต่ถ้าจูบปากที่เป็นความหมายโดยในนะนายอภิสิทธิ์จูบปากกับทักษิณชินวัตร นะได้ป่ะได้นะสักวันหนึ่งนะ อ่ะขัดหูขัดตาตบตาเล่นลิ้นล้วงตับนะล้วงตับอันนี้คือแปลว่าหลอกให้ตายใจนะโอเคนะอ่ะ ประโยค <coughs> ประโยคความซ้อนขีดเส้น <coughs> จนน้ำตาไหล จนน้ำตาไหลเป็นประโยคความซ้อนเพราะมันไปขยายนะขยายคำว่าหัวเราะนะเป็นประโยคย่อยอันนี้เดี๋ยวคุณต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง สี่สิบเจ็ด <coughs> ชอบว่ายน้ำ <coughs> เป็นข้อสามหรือข้อสี่อ่ะใครตอบสาม ใครตอบสี่ อ่ะแสดงว่าเยอะอาจจะมีใครคนคนถูกหลอกเป็นข้อสองนะ ชอบเป็นกริยาหลักว่ายน้ำเป็นกรรมนะให้เทียบตัวนี้น้องชอบมะม่วงนะอันนี้เป็นโครงสร้างนะเป็นทฤษฎีโครงสร้างบอกว่าฉันชอบมะม่วงมะม่วงเป็นกรรมเป็นคำนามแต่อันอื่นที่ตามมานั้นเป็น เฟสนะฮะเป็นเขาเรียกอะไรเฟสเป็นกริยาวลีนะฮะมันถือว่าอยู่ในตำแหน่งเดียวกับกรรมต้องถือว่าเป็นกรรมนะฮะในแง่ของโครงสร้างนะฮะโอเคนะฮะต่อไปสี่สิบแปดจะหมดแล้ว วัดนี้ไม่มีพระสงฆ์สักรูปมีแต่แม่ชีสิบอะไร ตนหรือคน ไม่ใช่หายเหรอ <laughs> ไม่รู้เล่นมุกไม่ไม่รับมุกนะ คนนะ อ่ะข้อสี่สิบแปด